กลับมาแล้วพร้อมฉากหลังใหม่นะเห็นไหม นี่ ก็กลับมาจากการเข้าค่ายลูกเสือแล้วเนาะโอเค นี่เป็นไงล่ะเย่กลับมาแล้วนะอัพคลิปใหม่แล้วนะ ถ้าเกิดใครอยากดูคลิปแจ้งข่าวอื่นๆนะก็สามารถกดตรงตัว ไอ ได้เลยเราไม่ว่ากันนะคะก็กดได้ไม่เป็นไร นี่นะก็เราก็มาถ่ายตรงเอ่มตรงที่นี่เพราะว่ามันสว่างดีนะคะ ก็เลยมาถ่ายตรงนี้เป็นห้องน้ำเห็นไหมเป็นห้องน้ำอีกอันนึงก็จะเป็นห้องน้ำเหมือนกันว่าเรามีสองห้อง โอเคแล้วมาถ่ายทำไมหน้าห้องน้ำเนี่ยโอ๊ยบ้าไปแล้วเว้ยนี่ก็เป็นหลังบ้านนะเห็นไหมถ้าเกิดยังไม่เห็นแล้วก็แป๊บนึงนี่นะเป็นหลังบ้านหญ้าเยอะแยะมากมายเลยนะเนี่ยเอออันนี้ไม่เป็นอันนี้เมื่อกี้อันนี้เป็นตะกร้านะคะบ๊ายบายนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยล่ะบ๊ายบาย